เบอร์ 21 พร้อม จุดได้เลย
21 ถึง 30 ครับ
ดิ้น ขึ้นดิ้นตลอดนะครับ 55 คะแนน ดอกดำ ดอกดำ บ่ควรดำ ดอกห่าง ดอกน้อยนะครับ ดิ้นตลอด ต่อไปเบอร์ 22 เบอร์ 22
ใหญ่ 200
อยู่ข้าง อยู่ข้างเคีย เดือน 5 โอ้ เดือน 5 เลย เดือน 5 เดือน 5 มีสยา มีสยา
เอาละ
แค่ที่มันตีก็มา
โอเค เบอร์ 22 หยุด ตายลากตวยนะ ขึ้นแดง เสียต๊าย ขึ้นแดง
กิ๋นไป 20 ป๋ายบอก
ดอกแดงเสียท้าย อ่อน
เลยเปยอ่ะ กิ๋นไปเพื่อ 20 ป๋ายบอก
57 คะแนน เอา ต่อไป เบอร์ 23 ขึ้นงามๆ อย่างมี แต่มันก็จะเป๋นท้ายๆ มันนะ ใค่หันนะ จอมกระจักขึ้นมาหมดท็อปเลยนะ แต่นัมเบอร์ตี้จะจุดไปเดี๋ยวนี้เป๋นนัมเบอร์ตี้ 23 ประเภทสเปรย์โลดโผน
อันนี้มันเป๋นบอกไฟผม พี่จนนะ ครับ เลย
เอา พร้อม เบอร์ 23 เนาะ เอา เอาละ
แดง
สีสัน สีแดงสดใส ห่างน้อยตีนสูงนะครับ เกินจ๋าห่างน้อยตีนสูงนะครับ
สู้เบอร์4
65คะแนนครับ
มันเบี้ยวหน่อย
เดี๋ยวดอกก็ใส่อยู่ห่างมันน้อยนะตีนมันสูงนะครับต่อไปเบอร์24
เออมืออะ
เบอร์24
ไอ้จันอันนี้ของเขาจน เนี่ยประเด็นเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
ไปไทยช่วงนี้ไปรวมล่ะรวมล่ะ
เอ้ยผมเดี๋ยวอันนี้กลางเขา
อ๋อ
อันนี้ของเขารวมกัน5 คนเขาเนี่ยหมู่เขาเนี่ยเขาจดปันเดียวคน200เนี่ย
ได้ปันเดียวนะ
เนี่ยปันเดียวนี่บอกไฟเขา
ตอนแรกมัน6,500เลยเหลือ6,000
อันนี้จับ6,000จับดีไงเขาแบบ
จะอีกอ่ะ
สอง
ต้องส่ง เออ สองเกียร์ไก่
นี่เกี่ยว เนี่ยหนึ่ง
ยอด
สอง 4 5 6,000อ่ะ
6,000
เอา23ก็24ไง
ใช่ว่าไปบน
เบอร์24เอา ลงมาได้
ตำ
50คะแนน ลงไม่ได้ ไปเบอร์25ไปเลย
อันนี้เก็บไว้
โต้ ก้มกำเดียวได้
เป็นนี่นะ
ก้มกำเดียวได้ลูก
ดีดีต้องกินแล้วนะ ดูต้องดูเล็กนี่นะบ้า จะไปใส่นัก ไปกินนักกินมากแม่ดีพอมองมือพอ ต้องดูเลย
ถ้าไปเอวเนี่ย
นำที่จะจุดไปเดี๋ยวนี้เป็นบอกที่25
เมาโซ่เมาเซ้งนี่นำแจก
ห้ามรู้ห้ามรู้ ต้องกินไป ใส่มันกัน
เอาพร้อมจุดได้เลย
แม่เจมแม่เจมไอเจม
เริ่มเจมด้วยเฮาเนี่ย5 คนเหมือนกันแหละ5 คนเฮา
ไฟอันนี้ก็ลีไป
ดิ้นนะครับบอกไปท่านดิ้นเงี้ยงขวานะครับเอียงขวาดิ้นนะครับ แต่ยังชนะเบอร์เจ้าที่65อยู่นะครับ
คนพอเล่นจากนี้ผมออก
69คะแนนนะครับ เอียงขวาดิ้นนะครับ
อันนี้มียามา
เรียบอ่ะเรียบอ่ะ
ไปแล้ว มา
ทางใหญ่จะดีนะครับ ต่อไปเบอร์26
บอกดีอ่ะ
26
บอกแล้วต่อ
30ถึง31ถึง40เตรียมตัวด้วย
เบอร์4ดอกไฟสวรรค์ครับ
ตลอด เออ ด่าเลยเรียบมันเรียบมันได้เรียบ ฮะ ได้
เดี๋ยว
ห้ามถิง
ได้ก่อน
เอา
ห้ามถิง ห้ามถิง
ห้ามทิ้งเด็ดขาด
เออดักจุบละจุบละละ จุบ
ไปสองคนจะโชว์แล้ว
โอ้ครับ โอ้ยก่อนเลยอ่ะ อันนี้ถ้าเป็น
เอียงขวาดอกดำห่างอ่อน
คลิป
เอียงขวา
มันมีเนอะ
ดอกดำห่างน้อยอ่อน
บอกไฟไผ่มู เยี่ยมตาขวาระบาดเนี่ยแกละ
55 คะแนน ต่อไปเบอร์28
แกละแกละยกเลยนะยกกี่ละ
อ๋อ27เบอร์27
เดี๋ยวขอปล่อยเราไป
เออน่ะมุดหรือหาลัง
เดี๋ยวไปเติมมา
เนี่ยน่ะมีน้ำแข็งมัน
น้ำแข็ง
เบอร์27
น้ำแข็งมีแล้วโชค
ควันดำดอกน้อยดอกห่าง
ฮะเอาละเหรอ
เอาละพร้อม
เกี่ยวได้ถูหรือเปล่า
ไม่ใช่ในถุงในลังน้ำแข็ง
เปิดเอามือจกขนาดนี้ ได้อย่ากิน
เออเปิดว่าพร้อมแล้วก็หูแล้วเอา
ซื้อว่าจกไปขนาด
ปลายกับไฟนั่นน่ะ
ได้ครับพี่กิน
เบี้ยแล้วที่เหลือมีอะไรนะอย่าใส่อ่ะ
ใครไล่สดวะบอกหน่อยวะ เอาแบบไล่เป้า
10 คะแนน ออกไฟออกก้น ขยึกขยึกกับเจ้าละหันละ10 คะแนน
ไป
คนไล่เป้าผม
อยู่กับไฟแตกนั่นน่ะ ไปเบอร์28
บิดแล้วบิด
หมดลำลึก อยู่นี่เรานี่
เบอร์28
เอาว่าแกเป็นคนไล่เป้าผมอะไล่สดเป้าเรา เป็นไรผมได้ปะ
อ๋อไข่ไล่สดก็ ไล่สดไล่สด มันมีก็ไล่สดอ่ะ จริงตั้งพี่ต้องไล่อ่ะ
ครับผม31 3 31 34 35
ปล่อยหมดเลย
ผมไป
สดแล้วนี่
เอาพร้อมจุดได้เลย
มาเหรอ เข้ามาเหรอตามเข้ามาว่ะ เข้ามาว่ะ
ไม่เจ๊สนผมเลย
เออบอก อย่าจ่ะ ผ่านนะ บอกมันจับนี่ คอดเอาทำนะ อันเรื่องมันคอดมันดีมันต่อเบา
ดิ้นแดงแดงดำดำดิ้นตลอดนะครับ
เดี๋ยวมันเพี้ย
แดงแดงดำดำ
แดงดำดิ้น
โอ้ไฟไผ่มุนเนอะ
55แดงดำดิ้น55คะแนนวันนี้จะมาโจนราคากันหมดดิ้นดิ้นนี่นะ ไปเบอร์29
เรียบ
ตัวหูเอาจับก่อนนะ
มันเรียบไงที่บอกแล้ว
เสียงจับเจ็บนะไฟบอกนี่
นั่งกินสักเก้าฟองเลย
เออได้สักกินสักแค่
เบอร์29
แง่ละ
เบอร์35ของนี่แก
31 ถึง 40เตรียมตัวเนอะ
ขอมันสัก ฮะขอมันสัก50พอละเอ็ม
บอกไฟ
เอากินไปสัก50พอละ
เบอร์29
79นี่ธรรมดานะว่ะเตะเตะมันนะว่ะเตะเตะชมเซยมันนะว่ะ นะเออปูชมเซยมันนะว่ะ
ถ้า79เต้าเขาก็ถึงได้เนี่ยเขา
ได้เอาจีก่อน บอกสี่สามจีก่อนเราไม่รอ
ไอ้บอยเนี่ย
เอาพร้อมจุด
เดี๋ยวมีคลิปนี้เนี่ยต้องโก
เดี๋ยวคิวพอ
ตัดคำเดียวนะเดี๋ยว เอาละเอาละเอาละใส่ละ
ก็จึงบางอ่ะมีนะบ้าที่มันลูกหล่นนะหล่นนะปูหมานะบ้า
อ๋อให้ ไฟซาวเซนหน่อยก็ได้ ขึ้นป๊อตอ่อนป๊อต
อัน
ดอกห่าง
อันมีหมดอ่ะ
อ่อน ป๊อตดอกห่าง
น้ำหน่อยทำไหน
อยู่ที่ไป
บอกในโมงนี้คือ55แล้วนะเต่าเรียกกันหมดอะถึงไฟจีนหมดนะ ต่อไปเบอร์30ต่อไปมันขึ้นป๊อตขึ้นอ่อนดอกอ่อนห่าง
เจอสลัดตอก
ไปเบอร์30
ฮะอู้คือลูกเหรอปะ
สลัดต่อกัน ไม่ไอ้เจมส์เนี่ยใส่บัตร
31 ถึง 40เตรียมตัวเข้าสู่สนามเด้อ
มันผมตีตัวไหนนะมันเรียบ บอกแล้วมันละเอียดละเอียดมันออก มันก็ยิ่งละเอียดมันยิ่งขอบหู
เอา พร้อม
แล้วหูมันสนใจไงอะเนาะเลยออกโอ้เดียวหมดเลย เนาะ ถ้าหูมันน้อยมันจะโจนคอมันจะปั๊บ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 เนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวขอเด้อพอแน่กำเด้อ
โอ้นี่นิดเด้อ แล้วถ้าน้ำยกนิดเอาละละตู้ไปพอละ
เดี๋ยวนะขอดูกำเด้อ
น้ำโอ้นี่นิดเด้อนำเด้อ เฮ้ยไก่กันนี่น่ะ ถ้าน้ำยกนี่นิดเด้อ
มันดิ้นสองรอบนี่ สองรอบมันกินเราอะดูไฟว่ะ เนี่ยเขามีที่เขาต้องทีงานต้องมีไฟละ
เดี๋ยวเขาต้องยืน
น่าจะมีเจ้ามือแล้วอ๋อเจ้าไงอ่ะ เอาละ
แหวนยังอยู่แต่หน้ามันบืดเยอะแต่ว่าแหวนยังอยู่ถือว่าไฟยังใช้ได้อยู่ แต่ยังบ่ผ่านเบอร์4เด้อ เบอร์ขึ้นเรียบลงเรียบ
แล้วมัน
77 คะแนนนะครับตรงนี้ครับ เสียตายครับ
หาโจ๊กหาโจ๊ก
ยังบ่ผ่านสองบอกกับเจ้าเด้อ
กินขึ้นบ่ได้ กินเหลือซ้ำไห้อ่ะ กินข้าวบ่ได้เนอะ
เสียใต้บอกไปเสียใต้ห้ามเสียใต้นะ ต่อไป เบอร์31 ถึง 40เข้าสู่สนามเลยครับ เข้าเลยเข้าเลยความรวดเร็วครับพี่น้องเขา เรา